ออกเดินทางกันแล้วค่ะ วันนี้จะไปไหนคะแม่หยา แม่หยาคิดว่าน่าจะไปทะเลนะคะ
ดีมาดีไม่รู้เหมือนกันอะไปไหนก็ไปกัน
จาวิเนียร์ หัวหิน
เมื่อพวกเขาได้บ้านที่เรียกว่ารัก เรื่องราวของ americanakita และครอบครัวใหม่ที่แสนอบอุ่น สำหรับคนเลี้ยงสุนัข การได้เห็นสุนัขที่เรารักและฟูมฟักมา ได้พบกับครอบครัวใหม่ที่โอบอ้อมอารี คือความรู้สึกที่อิ่มเอมใจ และยากจะอธิบายเป็นคำพูดได้หมดสิ้น และวันนี้เราก็ได้สัมผัสกับความรู้สึกนั้นอย่างเต็มหัวใจ เมื่อได้เห็นภาพของเด็กๆ americanakita ของเรา ที่ได้ย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ที่แสนวิเศษ โดยเฉพาะบ้านหลังนี้ที่มีขุนส้มและขุนตัวเป็นเจ้าของคนใหม่ ผู้ที่เปิดหัวใจและประตูบ้านต้อนรับเด็กๆของเราอย่างอบอุ่น การได้เห็นพวกเขามอบความรักความเอ็นดู ให้เหมือนกับเป็นลูกแท้ๆทำให้เราปลื้มใจและตื้นตันใจเป็นอย่างยิ่ง ภาพที่คุณส้มและคุณตัวจูงเด็กๆเดินเล่นริมชายหาดอย่างมีความสุข คือภาพที่ยืนยันทุกอย่างได้เป็นอย่างดี แววตาที่สดใส และท่าทางที่ผ่อนคลายของเด็กๆ ท่ามกลางบรรยากาศสบายๆของทะเลและท้องฟ้าทำให้เรามั่นใจว่าพวกเขาได้อยู่ในที่ที่ใช่ ได้รับการดูแลเอาใจใส่ที่ดีที่สุด และมีชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความสุขอย่างแท้จริง การส่งต่อสุนัขที่เรารักให้กับคนอื่นนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เมื่อปลายทางคือครอบครัวที่ยอดเยี่ยม อย่างคุณส้มและคุณตัว ความกังวลทั้งหมดก็สลายไป เหลือไว้เพียงความยินดีและความขอบคุณจากใจจริง ขอขอบคุณคุณส้มและคุณตัวอีกครั้ง ที่มอบความรักและบ้านที่ถาวรให้กับเด็กๆของเรา ขอให้ทุกวันเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะนะคะ
americanakita จากบ้านวันเดอร์แลนด์ ซื่อสัตย์ภักดีไม่มีวันลืมเลือน